สวัสดีครับ วันนี้จะพามา แช่ เม็ดผักชี บ่มไว้นะครับ เตรียมปลูกนะครับ นี่ก็มี FC คุณเมียส่งมาให้นะครับ โทรให้ผมไปรับหน้าบ้าน แล้วก็ บอกพี่พี่ <laughs> เก็บเงินปลายทางครับ <laughs> 99 บาทนะครับทุกคนนี่ ได้เยอะขนาดเนี้ย เดี๋ยวเราจะเช็คดูนะครับว่า รวมค่าส่งนะครับ 99 บาท เดี๋ยวดูซิว่าได้เยอะขนาดไหน อ๋อได้2 ขีดครึ่งครับ ก็เยอะอยู่นะครับเนี่ย ก็เดี๋ยวเราจะแบ่งแล้วก็ จะเตรียมเอาไปปลูกนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะแบ่งเพื่อจะเตรียม ปลูกนะครับ นี่เดี๋ยวเราแยก ขายลงมาใส่ถุงน้อยนะครับ เพราะว่า เยอะมากนะครับ เราปลูกไม่หมดนี่นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราก็จะ เช็คดูสิ ครึ่งของครึ่งขีดนะครับ
เอาอีกหน่อยไหม
เดี๋ยวเราอีกหน่อยก็ได้ครับ ครึ่งขีด โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการมัดถุง เดี๋ยวเรารัด ถุงไว้นะครับ เพื่อที่จะ ทำการ ไม่ให้เขากระเด็นออกตอนเรา บดนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องบดให้เม็ดแตกนะครับ เพื่อที่เวลาเพาะเนี่ย จะได้ขึ้นง่ายๆครับ เราต้องมัดถุงไว้ครับ ไม่งั้นเดี๋ยว เม็ดจะกระเด็นออกมาได้ตอนเราบด ก็ เรียบร้อยครับ แล้วก็เตรียมบดเลย นี่คืออุปกรณ์การบดของเราครับ หาง่ายๆครับ เอาแค่พอแตกครึ่งนะครับ ไม่ต้องบดให้ละเอียดยิบ ก็เริ่ม แตกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ทำการเจาะรูที่ถุงนะครับ ด้วยไม้แหลมๆนะครับ เจาะนะครับ เพื่อที่จะให้น้ำซึมเข้าไปในถุงได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะแทงให้ทั่วถุงแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาไปแช่น้ำกันนะครับ เราจะเอามาแช่น้ำไว้1คืนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะปล่อยให้น้ำซึมเข้าไปในถุงนะครับ แล้วก็แช่ไว้1คืน ก็เนี่ยนะครับ เม็ดผักชีที่เราแช่ไว้เมื่อคืน เดี๋ยวเช้านี้เราก็จะทำการปลูกกันนะครับ เราเตรียมแปลงไว้แล้ว เนี่ยครับ ก็เป็น ผักชีที่ ชุ่มไปด้วยน้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะแกะนะ ก็เดี๋ยวเราจะ โรย ให้เป็นแถวนะครับเราจะใช้ วิธีนี้ก็คือเอาไม้วางเอาเหล็กวางไว้เป็นไกด์ไลน์นะครับเวลาขึ้นมันจะได้ เป็นแถวนะครับ ยก ขยับ ย้าย ทำประมาณนี้ครับให้เต็มแปลงเลย ก็ผ่านไป 5 วันนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูแปลงปลูกผักชีที่ เราปลูกไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูผักชีกันเลยครับ นี่ครับแปลงผักชีของเรา ผ่านไป กี่วัน 5 วันครับ นี่ครับขึ้นแล้ว ก็ผม เห็นเขาเกี่ยวข้าวนะครับ ก็เลย จอดรถเก็บฟางมา คุมนะครับ ก็ กันแดดช่วงแรกๆได้ดีครับทำให้ดินอุ้มน้ำ แล้วก็ทำให้ผักชีงอก ดีด้วยครับ นี่นะครับผม ขึ้นดีด้วย ก็ทุบเม็ดก่อนนี้ก็ทำให้งอกดีนะครับ เปอร์เซ็นต์การงอกก็เยอะดีด้วย แช่น้ำคืนนึง ก็ผลลัพธ์ก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็หลังจากนี้เราก็คงต้องดูเรื่องศัตรูนะครับ พวกแมลงพวกหนอนนะครับ ยังไงก็ฝากขอบคุณสำหรับ ผู้ติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องทำกินด้วยนะครับสำหรับคลิป ปลูกผักชี ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ